วันนี้ทำน้ำพริกกะปิโชว์นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิให้ดูนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมรวมกันค่ะ ให้ละเอียด อันนี้ตำไปเยอะละ อ่ะ ต่อไปก็ใส่กะปิเลย กะปิลงไป ตามด้วยผงนัว แล้วก็น้ำตาลค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าแซ่บมาก แล้วก็บีบมะนาวใส่ บีบมะนาวลงไปเลย ก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราเอาสากออกก่อน <coughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ชิมดูก่อนนะคะ เพราะว่ารอให้กะปิมันละลาย ไม่ใช่ น้ำตาลละลาย แต่ว่าสูตรนี้แซ่บมาก เพิ่มน้ำตาลอีก นิดนึง ช้อนนึง โอ้โหครกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ